กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนยามมื้อเช้าคือเก่าคือเดิมเด้อ มาพ้อกันอีกแล้ว อาบน้ำแล้วมาแต่งโตซะก่อนนะคะ มาเฮ็ดคอนเทนต์ก่อน แต่งโตก่อน ทาคงทาครีมก็เว้าไปนะคะ อืม ครีมกันดงกันแดดยามมื้อเช้ามื้อเช้า อิหยังก็เป็นคอนเทนต์เบิดนั่นล่ะพี่น้องเอ้ยเฮ็ดไป คอนเทนต์อยู่รอบตัวเรานะคะ เอ้า ไปเจออิหยังเนาะคือดำมาแท้เนาะบัดนี้ โอ้ย เช็ดมือก่อน อิหยังเนาะหมึกดำๆมาเนาะ อืม มานำมือบ่เนาะ <laughs> ทาครีมอยู่ดีๆ โอ้มื้อนี้ก็สิตกอีกแล้วฝนนะคะ ทุกคนมื้อวานนี้ฝนตกคัก เกาะสมุย โอ้ย นี่เดี๋ยวมันเปื้อนอันนี้ เช็ดออกก่อน เปื้อนขอบครีม ตลับครีม มือละไปป้ายใส่รถ มือละไปป้ายใส่รถนะโอ้ย เสียดายครีมเด้ เสียดายครีม เนื้อครีม ผ่า เสียดายเนื้อครีมป้ายเข้าไป เสียดาย นี่ ทาหนาๆเนี่ย ครีมยามมื้อเช้า แดดนี่ละสาเหตุแดดนี่สำคัญ บำรุงหน้า หนาๆเด้อพี่น้องหนาๆเด้อ อืม เห็นบ่ เสียงนกฮ้อง ยามมื้อเช้า บ่ว่าแต่เสียงนกละไก่ เสียงนกเสียงไก่ ลูบจักหน่อยก่อน เนื้อครีมมันเข้าอันซึม อ่า ครีมก็สิติดหัวคิ้ว ลูบออกก่อนเนาะนะคะ กันดงกันแดด ทีนี้ก็สิมาทาแป้งนะคะ นี่ อือหือ ไคแน่บัดนี้บ่เหนียวแล้วบัดทาแป้ง ทาหนาๆก็ได้นะคะ แดดมันแฮง ใช้เวลาอีกอีหลีพี่น้องเอ้ย แต่งหน้าบ่แม่นธรรมดา ทาครีม เขียนคิ้วนะคะ จักหน่อย นะคะ โอเคนะคะ เรียบร้อย ก็อยากเข้มๆจักหน่อย นี่ อ่ะ พอพี่น้อง แป้งสาวเดือน ติดกิ๊บติดหยัง ทำคนถอกคอนเทนต์ก็ว่าไป มื้อนี้มีดอกไม้มานำนะคะ หอมหอม มื้อเช้านี้ไปส่งนุ้ยน้อย ไปเห็นนั่นดอกไม้กำลังบานพอดีนะคะทุกคน เอา บัดนี้สาวเดือนลาพี่ลาน้องไปในคลิปนี้ก็ได้นะคะ ทุกคนค่ะ อุ้ย ลืมปัดแก้ม ปัดแก้มก่อนเนาะ ขาดหยังจักหน่อย นี่ ขาด เติมสีสันจักหน่อย เติมสีสันให้ใบหน้านิดนึงนะคะ เพราะเราเป็นฝ้าเนาะ อ่ะ โอเคจ้า เรียบร้อย นี่สาวเดือนลาพี่ลาน้องไปในคลิปนี้ก็ได้ ขอบคุณหลายๆ รับชมคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ